ครับสวัสดีครับต่อไปเป็นคลิปที่3นะครับของตลาดภูดินนะครับ บ้านสว่างตำบลภูดินอำเภอ เมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเมื่อนี้ผมติดท้ายคลิปที่3ก็ที่ตลาดใกล้สิไหวแล้วล่ะครับ นะครับเอา3คลิปเด้อจังไดพี่น้องก็ติดตามเบิ่งนะครับเด้อเมื่อนี้ผมมาสายจังหน่อยครับ นะครับงัวก็แต่ว่างัวยังหลายครับสายๆก็ได้นะ ก็ดีพาพี่น้องเบิ่งต่อไปเอาต่อไปเบิ่งโคม อันใหญ่ๆเด้อเอาเป็นฮินดูบราซิลล่ะเดี๋ยวเบิ่งนี่นะครับเด้อ เป็นฮินดูบราซิลเนี่ย เอา หวัดดีครับ หวัดดีครับพ่อวัน แม่ยังไงเนาะ ฮินดูบราซิลเนาะพ่อเนาะ เป็นฮินดูบราซิลเด้อ เอาลูก โอ้เป็นลูกแรกของเพิ่นบ่ครับนี่เนาะ โอ้คือเชื่องคือโยกดีแต่ลูกเพิ่นแม่เป็นตัวเมียเนาะ เป็นตัวเมียเด้อเป็นลูกแรกของเพิ่นเด้อครับเด้อ หูย่าๆนี่ครับน้องเพิ่นกำลังบ่ายกำลังบ่ายอยู่ <laughs> เอานี่ลูกเพิ่นเด้อโอ้หูยาวดีเด้อครับนี่เด้อ เอาถือว่าสวยเด้อเป็นลูกแรกของเพิ่นเนาะลูกสาวเนาะ แม่ลูกเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
2ครับ
120,000เนาะครับเนาะ120,000ไอ้ลูกเพิ่นนี่มาค้นเนาะโอ้ไปหาค้นเพิ่นไหม โอ้โหเชื่องเด้อเปิดไว้120,000เนาะพ่อเนาะ เป็นลูกแรกของเพิ่นเนาะฮินดูบราซิลเด้อพี่น้องหูยาวๆนี่ล่ะเอาพี่น้องมักสายหูเด้อยาวๆนี่ล่ะ เอาหน้าผากคมๆดังหน้าผากโหนกๆคมๆนี่แหละเด้อเอาสวยๆ นะครับพ้นสูงเท่าไหร่พ่อ160บวกเนาะสูงนะครับเด้อฮินดูบราซิลที่สูง160บวก นะครับเป็นแม่ลูกแรกนี่ถือว่าเนื้อหนังเพิ่นยังสดสมบูรณ์เด้อ เนื้อหนังหนาหนาทรายใหญ่ๆอ่างท้องลึกๆนี่นะครับเด้อเอาถือว่าเป็นแม่ที่สมบูรณ์เต้านมสี่หัวเด้อแข้งขาบ่มีแบบนี้ครับ นะครับเด้อแข้งขาใหญ่ลำตัวยาวเด้อ นะครับเป็นฮินดูบราซิลนี่ถือว่าเป็นแม่ที่สมบูรณ์มาก นะครับพี่ลูกสาวเพิ่นเด้อพี่เด้อ มาเล่นน้ำข้นอยู่พี่ละหูยาวๆ เอาสวยๆนี่ นะครับเด้อ เอาไม่มีตำหนิเนาะแข้งขาพอเนาะ ไม่มีตำหนิเด้อไม่มีตำหนิอะไรเลย นะครับเอา เปิดไว้ที่120,000ขอเบอร์โทรได้พ่อป่ะนี่
098
098
194
194
0134
0134เนาะครับเนาะ
สมนึกครับ
ท่านติดต่อไปเลยก็058โอ้ยสวัสดีเลย085
058 085
443
443
4844
4844 สองเบอร์นี่เนาะเอาติดต่อมาเด้อพี่น้องได้เด้อ เอาสายหูนี่เด้อบาฮินดูบาซินครับ
ลูกแรกครับ
ฮินดูบาซินลูกแรก
นี่แหละงัวลูกแรกครับ
เดี๋ยวผมลืมถามลูกนี่ผสมไผ่มากครับ
ฮะ
เจ้ารักครับเจ้ารัก
เจ้าหลัก
โอ้ลูกเจ้ารักเด้อมีใบเด้อลืมถามนะครับเอาถามซะเลยลูกนี่เป็นลูกของเจ้ารักเนาะ
มีใบให้พ่อ
เอาเจ้ารักเด้อหูยาวๆนี่แหละครับ เอาถือว่าสวยลูกคนลูกตัวเมียครับเป็นลูกแรก นี่สวยๆครับเด้อเอาพี่น้อยได้เด้อ120,000โทรมา2เบอร์นี่แหละ ขอบคุณหลายๆครับ แม่นี่บ่ครับแม่เอาแม่ลูกบ่
แม่ลูก
โอ้เป็นแม่ลูกเนาะ เนาะลูกตัวผู้เนาะครับเนาะเป็นแม่ลูกเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูก
เปิดไว้52ค่ะ
52,000เนาะ52,000นะครับเด้อ
2 เดือน
แม่ท้อง2 เดือนเป็นท้องที่เท่าไหร่เพิ่นครับในท้อง
3
โอ้เป็นท้องที่3เนาะ เป็นท้องที่3นะครับเด้อ ในท้องเพิ่นเป็นท้องที่3เนี่ยผสมไผ่มาครับ
ค้มตัว
โอ้โค้มโตมาเด้อจักเดือนแล้วก็2 เดือนแล้วนะครับเด้อในท้องเพิ่นเด้อ2 เดือนแล้วโค้มโต มาสูงประมาณจักร้อยเท่าไหร่ครับ130บวกเด้อ เอานี่เป็น ลูกชายเพิ่นครับนี่เป็นลูกตัวที่2เด้อ
นี่ตัวแรกนี่ตัวแรก
<laughs> ตัวแรกครับนี่ <laughs> โอ้ยขอบคุณหลาย
นี่ตัวแรกนี่ตัวสอง
ขอบคุณหลาย <laughs> ตัวที่2 <laughs> เอานี่เจ้าของงัวนะครับเด้อนี่ของพ่อเพิ่นเด้อเป็นเจ้าของครับนี่เอานี่ครับบ่มีตำหนิหยังเนาะ ไม่มีตำหนิอะไรเลย เอานี่ครับเป็นลูกชายเพิ่นใหญ่แล้วล่ะลูกตัวที่2นะครับ เอาตัวที่2นี่ครับ แข้งขาไม่มีตำหนิ นะครับ เปิดไว้ที่
52,000ค่ะ
52,000เนาะครับเนาะต่อรองได้เนาะ
แม่นค่ะส่ง
ไปส่งให้เนาะ
แม่น
ไปส่งให้เนาะ เอาเบอร์โทรเลยครับ
ส่งทั่วไทย
080
เบอร์โทร
ส่งทั่วไทย
080
080
384
384
384
1202อันเป็นหยังคือบ่เฮ็ดอันเบอร์โทรไว้อันแน่นั่นมัน
1202เด้อ
ใต้คลิป
บ่ใต้คลิปก็หาบ่เห็นเด้
ขอบคุณหลายเด้อ
จ้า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 
นายต้นอยู่ใส่กับเมื่อกี้ ใส่ต้น ตัวไหน โอ้นี่บ่ ลูกสาวเพิ่นเนาะ
ขึ้นไปเป็นแม่ลูก
โอ้แม่พุ่นบ่
แม่นี่กับแม่พ่อ
โอ้แม่นี่ โอ้แม่ลูกทั้งสองเลย โอ้แม่ลูกเนาะแม่ลูกทั้งสองอันนี้เป็นลูกตัวเมียเนาะนี่เนาะ
ครับ
เนาะเป็นลูกตัวที่ใดเพิ่นละ
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเปิดไปเท่าไหร่แม่ลูกนี่
เปิดไว้45,000พ่อ
45,000เด้อ45,000เด้อครับเด้อนี่เอาลูกเพิ่นเป็นลูกตัวที่สองเนาะตัวเมียยังดีเนาะ ลูกน้อยอยู่ท้องคือสิว่างอยู่เนาะเพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะ
ทางบ้าน แม่ประมาณสูง140บวกลบครับ
140เนาะ ร้อย
ลูกประมาณลูก2 เดือน
ลูก2 เดือนเนาะ เอานี่ละเด้อเอาเบิ่งลำตัวเพิ่นเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะต้นเนาะ
ผมมีตำหนิครับประกันตำหนิ
ไม่มีได้อลูกกำลังกินนมอยู่ครับเด้อเอาเลี้ยงลูกดีเด้อแม่แนวนี่ให้ลูกดีเด้อ
100 กิโลส่งฟรี
ส่งลูกดีครับ100 โลส่งฟรีเนาะ100 โลส่งฟรีเด้อเอาพี่น้องยังได้แบบนี้เด้อเขาคอกเลี้ยงบ่มีตำหนิดอก นะครับของน้องต้นเพิ่นเด้อ เปิดเท่าไดก็ล่ะแม่ลูกนี่
เปิดได้45,000พอ
45,000เนาะต่อรองไหนเนาะ
ต่อรองได้
100 โลไปส่งให้ฟรีเนาะ
100 โลไปส่งให้ฟรี
เอาแม่นั่นเนี่ยต้นมานี่
แม่นั่นลูกแม่คือกันครับ
ลูกแม่คือกันเนาะ อันนี้ก็ลูกตัวเมียนะครับเด้อ นะเปิดไว้เท่าไหร่ต้น
ตัวนี้เปิดไป 57,000ครับ
ลูก 57,000เด้อ เอา57,000เป็นลูกตัวเมียลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่นละ
ลูกตัวที่สองกันครับ
ลูกตัวที่สองคือกันเนาะแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่เนาะ
แม่กับสูง140บวกลบ
140บวกเนาะ แต่ว่าเนื้อหนังเพิ่นดีๆเนาะหนาๆเนาะแม่นี่เนาะ
ครับตัวนี้เป็นลูกไม้ขึ้นแต่ว่าใบต้นอยู่ออกมา
โอ้นี่ลูกไม่ขึ้นบ่
ครับ FKC 09
โอ้มีใบเกิดเนาะ
นี่ใบเกิด
เอามีใบเกิดให้เด้อครับลูกไม่เกินเด้อนี่เด้อเป็นตัวเมียนะครับเด้อ เอาเป็นลูกสาวเพิ่น นะครับเป็นตัวเมียเด้อ นี่ละ สีแดงๆนะครับเด้อนี่เด้อ
ได้เดือน
ได้เดือนเดียวนะครับเด้อเพิ่งได้เดือนเดียว เพิ่งได้เดือนเดียวเด้อเอาหูยาวๆหน้าตานี่ละ เอา บ่มีตำหนิเนาะแข้งขาเนาะหลานเนาะ
ครับแข้งขาวมีครับมีแต่เคยเป็นลำปีแต่ว่าหายแล้ว
โอ้หายแล้วนี่เป็นเห็นพ่อไล่ๆนี่เนาะ เคยเป็นลำปีมาเด้อเอาเพิ่นห่วงลูกเพิ่นจักหน่อยครับลูกเพิ่นน้อยอยู่57,000เนาะต้นเนาะ
ครับ ต่อรองได้
57,000ต่อรองได้หมดแล้วบ่ล่ะ
เบิดแล้วครับ
โอ
ตัวนั้นก็ขายแล้ว
้ หมดแล้ว หมดแล้วบาดนี้ ทั้งสองโคมนี่เบอร์โทรเลยล่ะ
065
065
496 4639ครับ
เท่าไดก็ล่ะ065
496
496
4639
4639เนาะโอ้นะครับเด้อเอาโทรมาเด้อ
ครับ
เอาน้องต้นนี่ล่ะเด้อจากอำเภอน้ำมนต์ครับสองโคมนี่ล่ะ นาเลี้ยงครับเอานาเลี้ยงเอาโทรมา สองโคม
ครับ
แม่ขาวขาวนี่ของผู้ใดเนาะ
ผู้ใดว่าพอรู้จักบอกครับ
เมื่อกี้ทายมาหันแล้ว กลุ่มนี้กำลังกินอย่างน้อยจุ่มกันนี่
แม่หนึงนะพ่อ
ฮะ โอ้ ยังเหลืออยู่บ่ กำลังกินแม่เป้งเพิ่นว่า เอาแม่สาวบ่ต้นบ่เปิดไว้เท่าไหร่ต้นนี่
อาม เปิดไว้บาทนี่
ครับผม
เปิดเท่าไหร่
เปิด47ครับ
47,000เนาะ
ครับผม
แม่สาวบ่
แม่ได้ลูกนึงแล้วครับ
โอ้ได้ลูกนึงแล้ว
ผสมวันที่3
แม่ลูก
เมษา
แยกไปแล้วเนาะ
ครับโคมโตครับ
วันนี้ตัวที่สองบ่
ตัวที่สองนี่มาครับ
ในท้องคนโค้มโตเนาะ
ครับผม
จักเดือนแล้วล่ะ
ได้วันที่3ครับวันที่3เมษายนนี่
โอ้
ยังบ่ผ่าน
3 เมษา
ครับผม
โอ้เพิ่ง3 เมษาเมื่อกี้นี่บ่ผ่านเด้อเอาท้องที่สองเพิ่นเด้อสูงเท่าไหร่
ครับผม สูงประมาณ135บวกครับ
135
ฮะ
145
45อยู่บ่
35จังได๋สูงกว่า
145บวกครับ
145บวกเด้อ145บวก เนื้อหนังมันดีเนาะ
ครับ
แน่นเลยลำตัวยาวเนาะ
ครับผมประกันตำหนิทุกอย่าง
ลูกหนึ่งนี่ถือว่ายังสดสมบูรณ์อยู่เนาะ
ลูกสองนี่มาเนี่ยครับ
เออลูกสองสีมานี่ถือว่ายังสดสมบูรณ์เด้อแข้งขาบ่มีแบบนี้เนาะ
ผมมีตำหนิครับ
เต้านมดีเนาะ
ครับ
เอา หน้าตาหูเสมอปากเชื่องๆเด้อครับเด้ออ๋อนี่ นะเชื่องๆเด้อเอาบ่มีตำหนิดอก ของ พ่นยังก็
อะไรก็บอก
โพทอง
โพทองฟาร์ม
โพทองฟาร์ม
ครับผม
โพทองฟาร์มเด้อครับเด้อ
ครับ
ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้น
มีตำหนิครับ จะดังเหรอครับตำหนิดังนิดหน่อย
นิดหน่อย
ไม่ใช่ปัญหา
เอาบ่เป็นหยังซ้ำเนี่ยเพิ่นยังให้ลูกดีอยู่
ครับผม
เปิดไว้ที่
เปิดไป47ครับ
47,000เบอร์โทรเลยครับ
085
085
928
928
8464
8464เนาะ
ครับผม
โพทองฟาร์ม
ครับ
จาก
น้ำมนต์ครับ
อำเภอนามน
ครับผม
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆ กำลังกินแม่เป้ง กำลังกินแม่เป้ง โอ้เป็นตัวสวัสดีโอ้สวัสดีครับ กำลังกินแม่เป้งบ่ครับบ่
แม่เป้งแม่เป้งพ่อ
ใช่เลยเด้อ
หัวเจ๊กหัวเจ๊กอ้ามื้อนี้มักแม่เป้งครับผม
แม่เป้ง
ครับผม
อาหารชั้นสูง
ครับผม
โอ้ยหายากเลยนี่
ว่ามื้อนั้น นครคือบ่ไปอันมื้อกุดมื้อบ้านจานนั่นถามหาท่านอยู่ได้ว่า
มีผู้ไปยืนบ่
บ่ไปนะบางหัน
บ่มีผู้หนึงไปยืนบ่
มีลูกน้องท่านไปเขาว่าเป็นทีมงาน
เรา
มันก็คือท่าน
เออ
บ่คือเลย 8,000เขาไปเห็นไป ไปเขาจะเอาเงินให้ดอกแค่ไปเนาะพ่อดม ถ้าท่านให้เอานี่มัน
ครับ
ให้ผมหน่อย ท่านก็กินน้ำผมหน่อย
ตก40 กว่านี่เขาตายหรอก
กินน้ำผมหน่อย
แม่เป้ง
สีให้ผมจะคำนะ
อันนี้แม่เป้งพ่อเจ๊กนะครับ
ครับผมสีน้ำหน่อยให้ท่านสีน้ำหน่อย
แม่เป้งพ่อเจ๊ก
มันจัง
เขาเป็นของที่
ครับครับหายากนะครับของสูงด้วยเนี่ย
หายากมากเลย กว่าจะได้มานี่
ของสูงนะครับ
เลือดตาแทบกระเด็น
แม่ของสูงนะเนี่ย
แม่เป้ง
ถ่ายรถ หลงไปเลย
แม่เป้ง
จะขายให้มือ
นี่นะครับพ่อเจ๊ก
มา
พ่อเจ๊กได้เป็นผู้นำมาแม่เป้ง
ครับผม แมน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 
กว่าจะหาได้
แมน
กว่าจะหาได้มาสู่หมูกิน
มันลำบากขนาดนี้
เลือดตาแทบกระเด็น
มันอยู่สูงให้ท่านมันอยู่สูง
40,000 กว่าเขาตาย
เอาครับเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายครับ
มาให้เบิ้งน้องแรง
ครับ
นะท่านนะ
พ่อ
ครับผม
จูงไว้แม่ลูกป่ะครับ
ครับแม่ลูก
เขาเอิ้นสีดำป่ะครับเนี่ย
สีบักตาล สีบักตาลสุก
สีมุมบักตาลสุก
สีมุมบักตาล
ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับ
เป็นตัวเมียป่ะครับ
เป็นตัวเมียครับ
ตัวเมียลูกแรกเพิ่นบ่
ลูกสอง นี่ลูกสอง
ผมกินแม่เป้ง <laughs> ลูกที่สองเนาะ
ครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่พ่อโคมเนี่ย
ผมนี่75
75,000เนาะโอ้กับบ่แพงเด้
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกเนาะครับ75,000เด้อ
ครับผม
นะครับ75,000นี่เด้อ แม่ลูกลูกตัวเมียเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่นครับสอง
สอง
ลูกตัวที่สองเด้อ นี่ครับเป็นตัวเมียโอ้แม่ผสมตัวที่สามแล้ว
แม่ก็เสื่องแล้ว แม่ผสมตัวสามข้าช่องแล้วได้
โอ้ตัวที่สามในท้องเพิ่นผสมไผครับ
2 เดือนแล้ว
มีใบมีหลอดด้วยนี่ของพ่อเพิ่นเด้อ
ผสมของกรมปศุสัตว์
โอ้ผสมของกรมปศุสัตว์นะครับเด้อนี่
ว่าแม่นใบแข็งเด้ กรมปศุสัตว์ใบตัวนี้
นี่นะครับบัตรบันทึกการผสมเทียมของกรมปศุสัตว์นะครับเด้อ
ครับผมครับผม
เอาถือว่าผสมหลอด
ครับ สมหลอด
ผสมหลอดเด้อของกรมปศุสัตว์ในท้องเพิ่นนี่จักเดือนแล้วก็พ่อ
2 เดือน
2 เดือนแล้วนะครับผ่านรอบมาเด้อ
ครับ
สองรอบ กลัวๆแล้วละ3 เดือนเด้อสูงประมาณจัก 140เด้อพ่อ
ก็ใช้ 140นี่หรอก
140ขึ้นเด้อ
ครับ
140ขึ้นเด้อเป็นแม่ลูกสองครับเพิ่นยังสมบูรณ์อยู่เด้อ
ครับสมบูรณ์ครับ
เอา นี่ครับแข้งขา บ่มีตำหนิเด้อ
ครับผมยัง
เอาเนื้อหนังดี นะครับเอาเนื้อหนังดีเชื่องเชื่องครับ
ครับ
บ่เป็นสีดำนะครับเป็นสีมุมบักตาลสุกเด้อ
ผู้ประกันสุข
สีมุมบักตาลสุกครับเอา พี่น้องจะเข้าคอกเลี้ยงเปิดไว้เบาๆที่
ครับ
เท่าไรก็พอเปิดไว้เท่าไรก็
อัน 7,500
75,000เด้อต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
75,000ครับผม
ต่อรองได้
ครับต่อรองได้
เบอร์โทรเด้อพ่อ
เบอร์โทรก็ 092
092
875
875
7324
7324เนาะ
ครับครับ
โอ้นะครับเด้อเอา
ครับครับ
พี่น้องได้เข้าคอกเลี้ยงเด้อลูกตัวเมียเด้อ
ครับผมครับผม
เอาตัวที่สามในท้องเพิ่นท้อง
ที่สามก็สอง
ผสมแล้ว2 เดือนแล้ว
เดือนกว่าแล้ว
เอาผสมของกรมปศุสัตว์มาเด้อ
ครับผม
เอาจากได้ก็ โทรมาหาพ่อเพิ่นเด้อครับเด้อนี่แหละครับเด้อจากไสพ่องัวนี่
ครับไปก็
จากไสครับงัว
นี่ครับจากบ้านเราหลวงใต้
โอ้อยู่นี่นะ
อยู่บ้านเราหลวงใต้ครับผมใกล้ๆ
อยู่พื้นที่นี่เลยเนาะ
กัน2-3 โลเลยละ
ตำบลภูดินนี่แหละเนาะ
คนผู้เรียนเนี่ยครับ
โอ้ตำบลภูดินเด้อพ่อเพิ่นอยู่ภูดิน งัวบ่มันจูงมาเลยบ่ครับนี่บ่
บ่ใส่รถมาอยู่
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
3 โลเลยครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ห้องไผพ่อนี่ ออกบ่ ออกบ่
41
41,000บ่ครับ แม่ลูก41,000ลูกตัวเมียเนาะ ลูกตัวเมียเนาะ ตัวที่เท่าไรเพิ่นล่ะครับ ตัวที่เท่าไรเพิ่นลูก
ลูกที่สอง
โอ้ลูกที่สองเด้อครับนอนนี่เป็นตัวเมียเด้อหางยาวเลยนี่โอ้ นะครับ ยาวรากดิน นะครับงวดไทยนะครับเด้อเป็นงวดไทยกลาง ท้องง่ายๆเพิ่นท้องแล้วบ่ครับเพิ่นท้องแล้วบ่
ยัง
โอ้ท้องว่างเด้อครับเด้อแต่ว่าอ่างท้องเพิ่นใหญ่ดีเด้อเอา นะครับอ่างท้องเพิ่นใหญ่ดีเด้อแม่ลูกลูกตัวเมียครับที่นอนอยู่นี่ เป็นลูกตัวเมียกำลังเคี้ยวเอี่ยงอยู่แม่เพิ่นเด้อ เอานี่นอนอยู่นี่เป็นลูกตัวเมียนะครับ เป็นลูกตัวที่สองเพิ่นเด้อท้องว่าง
ไปให้ปันกันไป
เปิดไว้41,000เนาะพ่อเนาะ
41มันสมอยู่เนี่ย
โอ้ 41,000เด้อ
ของมันสมเนี่ยท่านที่เหลือ
เบอร์โทรเลยพ่อ
087
087
109
109 4601ครับเอาเบอร์นี่แหละครับพี่น้องได้เด้อ41,000ลูกตัวเมียเด้อนอนอยู่นั่นเด้อ
ไอ้ลูกนะแม่ท่าน
ตัว ฮะ ตัวที่สองเพิ่นตัวที่
ลูกมันแม่พุ่นอ่ะ
เอาตัวที่สองเพิ่นเด้อลูกตัวเมียเด้อตัวที่สองท้องว่างอยู่ครับ
แม่น
เอานี่แหละเอาแม่ลูก41,000เด้อ เบอร์นี่แหละครับต่อรองได้ต่อรองได้
เขาไปเปลี่ยนเย็น แดงไงอีแม่มันเขาไปขาย
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
31,000
31,000แม่สาวหน่อยเลย สูงประมาณจัก130นี่เนาะ130เด้อแม่สาวหน่อยเด้อ เอาหัวโล้นบ่ครับนี่ โล้นธรรมชาติเด้อโล้นธรรมชาติ โล้นธรรมชาตินะครับเด้อ ลำตัวเพิ่นยาวๆนี่แหละเด้อแม่สาวหน่อยอยู่เชื่องเชื่องครับตื่นกล้องผม <laughs> หูสั้นทีรีอยู่แข้งขาบ่มีตำหนิ นะบ่มีตำหนิดอกแข้งขาเพิ่นเด้อ เอาแข้งขาไม่มีตำหนินะครับหูสั้นทองรอง ตื่นกล้อง ตื่นกล้องตื่นกล้องหูสั้นที่นี่31,000เอาเบอร์โทรเลยครับ เบอร์เมื่อกี้นี่บ่เอาเบอร์ตัวนั่นแหละครับเด้อเบอร์นั่นแหละเบอร์ตัว41,000อะเด้อ เบอร์โทรเดียวกันครับเบอร์โทรเดียวกัน แม่สวยๆลูกตัวเมียบ่ครับบ่ ครับ ลูกตัวเมีย บ่
93จ้า
ลูกตัวเมียเนาะ เปิดไว้93,000เนาะแม่ลูกเด้อ เป็นลูกตัวเมียนะครับลูกโค้มตัวมา ลูกแรกเนาะเป็นลูกแรกโค้มตัวมาหรือพอพันธุ์ใดครับ
เครื่องของเอแค่หา20จ้ะ
ฮะ
เอแค่หาสอง
โอเค5 SK 520นี่ ไอ้มดแดง แม่นบ่
เป็นมดแดงบ่
แม่นไอ้มดแดง SK 520แต่ SK 581คือพริกแดง SK 520นะไอ้มดแดงนะครับเด้อลูกสาวเพิ่นเด้อ เอาลูกสาวเพิ่นเป็นลูกแรกครับเป็นลูกแรกของเพิ่นเปิดไว้93,000เนาะแม่เนาะ
ตัวไปซื้อต่อได้จ้ะ
ต่อรองได้เด้อเพิ่นเปิดไว้93,000เด้อเอาแม่เพิ่นสูงประมาณเท่าไหร่แม่นี่
บ่ได้แทกเพิ่งจะเคลียร์
140นะแม่เนาะ
สิว่าหลายกว่านั้นอยู่บ่
140บวก เอาต่ำไว้140บวกเด้อเอาเป็นแม่ลูกแรกถือว่ายังสดนะครับเด้อเนื้อหนังเพิ่นดีดีเด้อ
ต่อรองได้
เอาหนังดีๆเด้อนี่นะเนื้อหนังหนาๆนี่แหละเด้อ นะครับสดๆแม่ลูกแรกท้องว่างเนาะ
ลูกว่า
ท้องยังว่างอยู่เด้อครับเด้อเอานี่บั้นท้ายเพิ่นถือว่าสีดีครับสีสวยเด้อ
มาต้อนแม่คุณแก่มาหรอก
สีสวยเด้อ นะครับลูกเพิ่นนี่ไอ้มดแดงนะครับ SK 520เด้อเอาหูเสมอปาก นะครับ นี่ละเอา แข้งขาบ่มีตำหนิเด้อ ไม่มีตำหนิแข้งขาเปิดไว้ที่ 93,000นะครับ 93,000นะครับเด้อ แม่จำเบอร์โทรได้ป่ะผมคอยนะ
เบอร์โทรกับตัวเก้า 0871094601
087
109
109
4601
4601เนาะครับเนาะ
พ่อสุปันจ้ะ พ่อสุปันจ้ะ
พ่อโอ้พ่อสุปันเนาะ
ขายโลด
พ่อสุปันเนาะ
ผู้เดียวเก้าเลยจ้ะ
พ่อสุปันเนาะ พ่อสุปันเด้อเอา 93,000ต่อรองได้เด้อ ของพ่อสุปันนี่แหละเด้อ เอาลูกสายพันธุ์ดีครับ ไอ้มดแดง SK 520 ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้ะ
ตัวนอนอยู่หันเอาบ่แม่
ตัวนอนของเพิ่น
โอ้ของเพิ่น
ของคุณนี่
มันลุกยาก ขายดีบ่ขายดีบ่
ขายดีดีแต่
ขายไข่บ่ครับ
จักบาทกว่าแม่
ว่าผู้ เดี๋ยวสิแต่ว่าผู้ซื้อบ่ดี ผู้ขายขายดีโพด
<laughs>
ให้ข่อยจ่ายค่าไม่เป้งไม่ได้นี่เนาะ
ขายดี บ่ได้เศร้าตีนเศร้ามือ
พ่อทอม
ไม่ได้เศร้าตีนเศร้ามือ ขายดีเลย <laughs> ตลาดกะไหว้ผู้ดีนะครับเด้อกำลังเอางัวขึ้นรถอยู่นี่เด้อ กำลังเอางัวขึ้นรถขึ้นหยังสีเมื่อบ้านแล้วครับนี่นะครับนี่คือบรรยากาศ ตลาดภูดินครับผมนครตะลอนวัว นะครับก็อยู่จนตลาดไหว้พี่แหละครับ นะครับตลาดไหว้ นะครับจนตลาดไหว้ นะครับจนตลาดไหว้เอาครับพี่น้องเบิ่งได้3คลิปเด้อครับเด้อ ตลาดกสิไหว้แล้วครับเริ่มเก็บ ขนโต๊ะ เริ่มขนโต๊ะขึ้นหลังคาเก็บยาขึ้นรถแล้วครับสีเมื่อแล้วนี่ นะครับโอ้ <laughs> นะครับ ครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้แหละครับ นะครับบรรยากาศตลาดภูดินนะครับ ย่ามสี ปิดท้ายตลาดนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชม นะครับ จังใดก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ นะครับ ให้นำเนี่ยด้วยครับเด้อ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ